ฮัลโหลฮัลโหลดังแล้วพี่
คือพอดีเรา ซีกันนะครับ
ครับ สีกันฮะรุ่นใหญ่กับรุ่นเล็กมันจะสีกันง่าย
ไม่ต้องบอกรุ่นได้นะครับ
ๆครับผม
เพราะว่า จริงๆแล้วนะครับ หน้าตาเราก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะแคน <laughs> นะเราเป็น พี่น้องที่ทำงานด้วยกันบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะเรามีป้ายไฟของแคนอยู่ตรงนั้นนะครับ
ครับผม
เรามี เห็นไหมทุกคนให้เกียรติเรานะครับ ในฐานะที่เราเป็นรุ่นเดอะนะครับแก่แล้วนะครับเขาก็เลยไม่เอาป้ายไฟขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหม
ครับผม อ่าฮะ เพราะอะไรครับ
ไม่ใช่เพราะว่ากลัวเราจะหม่นหมอง
อ่าฮะ
แต่กลัวว่าเราจะตาพร่ามัว เพราะว่าสายตาไม่ค่อยดี
อันนี้เล่นตัวเองนะพี่
ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาร้องเพลงคู่กับน้องแคนสักเพลงหนึ่งแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยเราอยากได้เพลงสนุกสนุก
เพลงสนุก
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอากาศเริ่มเย็นขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้น
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราอยากเห็นแฟนๆของอะไรนะฮะ
ใช่ ให้ร่างกายเรากลับมาร้อนเหมือนเดิม ต้องการให้ร่างกายเรากลับมาร้อนเหมือนเดิม
ไม่เราอยากให้จิตใจร้อนดีกว่านะจิตใจมีความสุขเพราะวันนี้เราได้มาทำบุญด้วยกันนะครับ
ไม่ใช่ อ๋อจิตใจร้อน
แล้วก็ เราได้มีโอกาสมาช่วยเหลือกันชาติหน้าเจอกันจะได้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่แน่ว่าชาติหน้าเนี่ยนะครับพวกเราเกิดมาอาจจะเป็นแฟนคลับของพวกคุณแทน
อ่า
แล้วพวกคุณอาจจะเป็นเดอะสตาร์แทนก็ได้
อ่า
นะเพราะฉะนั้นนะครับเรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันมา
ครับผม เพลงอะไรพี่
เดี๋ยวขึ้นก็รู้เองนะฮะมา
เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวังฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน ฉันรักเธอ มากมายเท่าไร เธอคงไม่รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน มากเท่าไร ช่วยกันฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบรักเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันโมใจแต่ถ้าเธอยังรักยังห่วงใยและเธอดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ว่า เอาขอดูมือสูงๆหน่อยใครคิดว่าปีนี้หน้าตาดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงยกมือขึ้นสูงๆเดี๋ยวช่วยกันร้องให้แค่ร้องก่อนดีกว่า
ฉันผิดไป แต่ไม่ได้ตั้งใจ เธอคงไม่รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน ฉันขอได้ไหม
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย และหากว่าเธอยังรักยังห่วงใย หากว่าเธอยังมีน้ำใจให้ฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันใจน้อยคอยเรื่อยไป ถ้าหากว่าฉันยังดีไม่พอก็จะขอทำดีเธอได้เข้าใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
โอ้โห ตกลงเราร้องเพลงอะไรกันพี่
คุกเข่าครับ เรามาคุกเข่าร้องเพลงนี้กันดีกว่า พวกเราขอร้องนะครับคุกเข่าขอร้องให้ทุกคนช่วยกันร้องเพลงนี้ดังๆสักรอบหนึ่งไหวไหมครับ ข้างหลังมองเห็นพวกเราไหม มองไม่เห็นส่งใจมาแทนนะฮะ
ผมว่าเราพูดคุกเข่ามานานมาแล้วเนี่ย
เอาพร้อมกัน one two three
ฉันกำลังขอร้องมา ทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ เธอยังรักยังห่วงใยเธอดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
อะไร
สูง อารมณ์พออารมณ์มาถึงจุดหนึ่งแล้ว
สูง
มันเลยเป็นปู้
ถูกต้องอ๋อสงสัย
ใช่ใช่
แหม
นะอ่ะทำไมดูทุกคน ดูร้อนมากกว่าเดิมนะ นะ
ได้คนดูร้อนเราก็ร้อน
จริงเหรอ
ครับผม
อ่ะ
ครับผมแบบว่าวันนี้นะฮะอย่างน้อยขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ไปเลยดีกว่า
ยังพี่ใจเย็นดิ คืออย่างนี้ครับผมจะบอกว่ามีเพลงเพลงหนึ่งนะเป็นเพลงหนึ่งของคุณสุภรุตเนี่ยแหละครับ แล้วผมชื่นชอบเพลงของพี่เลยใช่ไหมเพลงของคุณนั่นแหละครับแล้ว
คุณสุภรุต เหตุผลหรือข้ออ้าง
ไม่ใช่นะเพลงผมอ่ะ
เออว่ะ
ไม่แล้วค่อนข้างชื่นชอบมากๆครับชอบเพราะว่า
ชื่นชอบมากๆทำไมต้องค่อนข้างด้วยฮะชื่นชอบไปเลยไม่ได้เหรอ
สงสัยอะไรเนี่ย สงสัยเยอะนะคือชอบมากเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะฮะมีคนหลายคนมากๆในปัจจุบันนี้เอ๊ะไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยบางทีเป็นคนแบบ
ไม่
รักคนอื่นเป็นหรือเปล่า
อ๋ออ่าฮะ
มีหัวใจหรือเปล่า ถามว่าคนกลุ่มนี้เขาไม่รู้ตัวหรอกครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยตอบโจทย์ทุกอย่างได้เพราะว่าจริงๆแล้วผมเชื่อว่าทุกคนมีความรักแล้วก็อยากจะดึงคนที่เรารักไว้เนี่ยอยู่กับเราตลอดไป
อ่าฮะ จริงเหรอฮะ
ครับผมเป็นไรพี่
ฮะเข้าถึง
เข้าถึงโอเคแล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงของพี่รุจครับเพราะฉะนั้นเลยอยากจะร้องกับพี่รุจสักเพลงหนึ่ง
เอาเหรอ โอเค
ใช่